ขั้นตอนในการเทรด เลือกที่หน้าราคา เลือกคู่ที่เราต้องการเทรด กดค้างคู่ที่เราต้องการเทรด มีคำสั่งขึ้นมาให้กดที่คำว่ากราฟ เมื่อขึ้นหน้ากราฟให้กดช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆมุมขวาบน สามารถเปลี่ยน lot size ได้ตรงช่องนี้ กด Order Sell หรือ Buy มุมด้านบน กดยอมรับเงื่อนไข หากกดคำสั่ง Order Buy ให้กดที่มุมขวาบน คลิกที่เส้น Order เพื่อกดคำสั่ง SLTP หากเป็นคำสั่ง Order Buy ให้กดลากเส้น SL ลงมาข้างล่างเส้น Order จากนั้นให้ลากเส้น TP ไว้บนเส้น Order Buy เมื่อวางเส้น SL และ TP ในตำแหน่งที่ต้องการแล้วให้กดลูกศรข้าง TP เพื่อปรับเปลี่ยนคำสั่ง เมื่อกดปรับเปลี่ยนเรียบร้อย เส้น TP และ SL จะโชว์อยู่ตรงหน้ากราฟที่เราได้วางไว้ เมนูการซื้อขายจะแสดงผลออเดอร์ หากต้องการปิดออเดอร์ให้กดค้างที่ออเดอร์ กดคำสั่งปิดสถานะ กดคำสั่งปิดอีกครั้ง